ด่านปราการชล เขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกค่ะ หนูก็เป็นมัคคุเทศก์ที่นี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเขื่อน และการท่องเที่ยวของเขื่อนขุนด่านปราการชล มองลงไปทางด้านขวามือ ก็จะเป็นจุดลงเล่นน้ำของเขื่อนเรา ตั้งแต่สะพานไปเลย ก็เป็นจุดล่องแก่งเรือยาง ระยะทางเกือบ 10 กิโลเมตรเลยนะคะ
ปล่อยน้ำ
และส่วนที่รถรางของเรากำลังผ่าน นี่ก็คืออาคารระบายน้ำล้น หรือเรียกอีกอย่างว่าสปิลเวย์ของเขื่อนเราก็มีทั้งหมด 4 บานประตูระบายน้ำด้วยกัน และถัดมาทางด้านขวามือ ก็จะเป็นบริเวณลานกว้าง หรือบริเวณหลังเขื่อน ก็จะมีที่จอดรถให้นักท่องเที่ยวได้จอดรถลงเล่นน้ำและถ่ายรูปป้ายชื่อเขื่อนกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็มาฟังประวัติและความเป็นมาของเขื่อนขุนด่านปราการชลกันก่อน ก่อนที่จะมีเขื่อนแห่งนี้ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีฝาย ชื่อว่าฝายท่าด่าน สร้างกันระหว่างช่องเขาทางด้านซ้ายมือของเรา ฝายท่าด่านเดิมก็รองรับน้ำมาจากน้ำตกเหวนรก ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และน้ำที่เราเห็นทั้งหมดนี้ ก็เป็นน้ำที่มาจากน้ำตกเหวนรก เป็นต้นน้ำของเขื่อนแห่งนี้ ทางเขื่อนเราก็ได้เปิดน้ำลงสู่ลำน้ำเดิม ก็คือแม่น้ำนครนายก เพื่อไปผลักดันน้ำเค็มออกสู่ทะเล ช่วยเหลือเขื่อนบางปะกง ตรงบางน้ำเปรี้ยว เขื่อนขุนด่านปราการชลแห่งนี้ ก็ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2542 มองไปด้านหน้าซ้ายมือของเรา ก็จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็เป็นจุดที่พระองค์ท่านทรงยืนทอดพระเนตรดูการสร้างเขื่อน เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พ.
ศ. 2544 เขื่อนแห่งนี้ก็ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2547 โดยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้น 5 ปีด้วยกันค่ะ เขื่อนแห่งนี้ก็เป็นเขื่อนแห่งแรกของประเทศไทย ที่สร้างโดยระบบเขื่อนคอนกรีตบดอัด โดยไม่มีเหล็กเส้นหรือตอม่อแม้แต่นิดเดียว ความยาวตลอดแนวสันเขื่อนเราก็อยู่ที่ 2,594 เมตร หรือ 2 กิโลครึ่งกว่าๆ ก็เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกเลยนะคะ ความสูงจากพื้นดินก็อยู่ที่ 93 เมตร ความกว้างของตัวสันเขื่อนก็อยู่ที่ 8 เมตร เขื่อนแห่งนี้ก็สามารถรองรับน้ำได้ถึง 224 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะคะ และเมื่อปีพ.ศ. 2549 ก็ได้รับชื่อพระราชทานว่าเขื่อนขุนด่านปราการชล เพื่อเป็นเกียรติประวัติ นครนายกเป็นพื้นที่สีเขียว เพราะฉะนั้นอากาศที่นี่ตอนเช้าๆก็จะดีมากๆเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็มาดูน้ำเต็มเขื่อนได้ประมาณช่วงเดือนตุลาคม จนถึงเดือนพฤศจิกายน ระดับน้ำเต็มเขื่อนก็สังเกตได้จากสีของแนวสันเขื่อนของเราเลยนะคะ มองไปทางด้านขวามือของเรา จะเห็นว่ามีสีส้มๆที่ลอยอยู่เหนือน้ำที่ดักปลาหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ นั่นก็คือทุ่นลอย ทางเขื่อนเราใช้ดักกิ่งไม้และเศษขยะ เพื่อไม่ให้ไปติดกับบานประตูระบายน้ำของเรา มองลงไปทางด้านซ้ายมือของเรา ก็จะเห็นว่ามีบ้านหลังเล็กๆเต็มไปหมดเลย นั่นไม่ใช่โฮมสเตย์หรือรีสอร์ท แต่เป็นอาคารสำนักงานของกรมชลประทาน แล้วก็ยังเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วยนะคะ และอาคารสีเหลืองทางด้านขวามือ นี่ก็คือสต็อกล็อก ใช้เปิดปิดเพื่อซ่อมบานประตูระบายน้ำ และส่งน้ำลงไปยังคลองชลประทานด้านล่าง เพื่อให้ชาวบ้านและเกษตรกรได้มีน้ำใช้กันตลอดทั้งปี ช่วงปลายฝนต้นหนาว การประมงก็จะนำพันธุ์ปลามาปล่อยที่นี่ทุกปี ปีละนับแสนตัวเลยนะคะ ทางเขื่อนเขาไม่ห่วงห้าม ให้ชาวบ้านได้หาปลากันตลอดทั้งปี พันธุ์ปลาส่วนใหญ่ที่อยู่ในเขื่อนเราก็จะเป็นปลาบึก ปลาบึกก็จะคล้ายกับปลาสวาย น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 70 กิโลกรัมขึ้นไปเลยนะคะ ระดับน้ำในเขื่อนของเราตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 45% เขื่อนของเราก็สามารถรองรับน้ำสูงสุดได้ถึง 91 เมตรเลยนะคะ เพราะข้างล่างสันเขื่อนเรามีอุโมงค์ขนาดใหญ่ เพื่อเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานได้ตรวจสอบตัวเขื่อน มองลงไปทางด้านซ้ายมือของเรา ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่กลมๆที่มีรูปดาวอยู่ตรงกลาง นั่นก็คือลานดาว ก็เป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนนี้ทางเขื่อนเราก็ได้ปรับปรุงให้เป็นสวนดอกไม้ นักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปกันได้นะคะ ทางเขื่อนเราก็มีเรือหางยาว ชาวบ้านก็จะพานักท่องเที่ยวเข้าไปชมธรรมชาติ และข้างในก็ยังมีน้ำตกถึง 3 น้ำตกด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเขาช่องลม น้ำตกผางามงอน น้ำตกคลองคราม นั่งเรือหางยาวจากเขื่อนเราไปหลายกิโลเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาในการนั่งเรือหางยาวไปกับประมาณ 2 ชั่วโมง ชาวบ้านก็จะจอดเรือให้นักท่องเที่ยวได้ลงเล่นน้ำตกกันด้วย ค่าบริการของเรือหางยาวก็อยู่ที่ท่านละ 200 บาท และท่านใดที่สนใจจะถ่ายรูปภาพ ซ้ายมือนี้ก็จะมีป้ายชื่อเขื่อน ก็มาถ่ายรูปกันได้นะคะ และด้านหน้าขวามือของเราก็จะเป็นร้านกาแฟ และเครื่องดื่มต่างๆของสวัสดิการเขื่อนขุนด่านปราการชล บริเวณหลังร้านก็จะมีวิวสวยๆให้ถ่ายรูปกันด้วย ส่วนท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำ ทางเขื่อนเราก็มีห้องน้ำให้บริการอยู่ลานจอดรถชั้น 2 ค่าบริการท่านละ 3 บาท สุดท้ายนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาใช้บริการรถรางของเขื่อนขุนด่านปราการชล ระหว่างลงจากรถก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังกันด้วยนะคะ ท่านใดลงยากค่อยๆหันหลังลงนะคะ ขอบคุณค่ะ
อะไรก็ไม่ได้